สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองบอร์ดถอดรหัส DTMF จะเป็นเจ้าบอร์ดตัวสีเขียวๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะใช้บอร์ดภาครับนะครับ จะเป็นเจ้าบอร์ดตัวนี้สีม่วง ซึ่งเราโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความถี่ 145.800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโปรแกรม รหัส DTMF ของเจ้าบอร์ดเขียวนะครับ โดยใช้สายโปรแกรมเส้นนี้นะครับ พิมพ์ลงไปแล้วก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ปึ๊บตามนี้เลยนะครับเมื่อเราจะโปรแกรมมานะครับ จะมีส่วนของDTMF on นะครับ แล้วก็มี DTMF off แล้วก็ส่วนของ delay นะครับ เมื่อเรากด connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถลองกด read ดูว่าข้อมูลข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็น อันนี้เราตั้งไว้แล้วนะครับความรหัสเป็น 1 2 3 เป็นรหัสเปิด ส่วน 4 5 6 นะครับ เป็นรหัสปิดตั้งไว้ delay ไว้ 3 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตั้งความถี่ไว้ตามตรงนี้เลยนะครับ กดส่ง แล้วก็กด 1 2 3 นะครับ รอการ delay เมื่อ delay ถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ 3 วินาที delay ก็จะติดนะครับ ทีนี้เราลองมากด 4 5 6 นะครับ นี่ซึ่งเป็นรหัสปิดที่เราตั้งไว้นะครับ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ